ในขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวของกกต.กันออกมาด้วยคุณผู้ฟังหลังจากนะคะที่มีโซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาขุดคุยถึงประวัติของอดีตผู้สมัครสวกลุ่ม สิบแปด สื่อมวลชนและผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมเนี่ยโดยพบว่ามีข้อมูลนะคะว่าถูกจำคุกและก็เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวมาเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งถามว่าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยก็ถือว่าขาดคุณสมบัตินะคะการสมัครสวตามลักษณะต้องห้าม ยี่สิบหก ข้อตามที่กกต.เนี่ยกำหนดเอาไว้ ก็คือจะต้องไม่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและก็ถูกคุมขังอยู่โดยหมายศาลและเคยได้รับโทษจำคุกโดยให้พ้นโทษมายังไม่ถึง สิบ ปีเนี่ยนับถึงวันเลือกในระดับอำเภอเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือว่าความผิดละหุโทษ ตามข่าวเนี่ยก็ระบุนะคะคุณผู้ฟังคะว่าตอนนี้สำนักงานนะคะกกต.ที่ส่วนกลางเนี่ยได้สั่งให้ทางสำนักงานกกต.จังหวัดค่ะไปคัดคำพิพากษาคดีของอดีตผู้สมัครสวรายนี้แล้วนะคะก็เห็นบอกว่าเนี่ยจะเริ่มดำเนินการในวันนี้เลยเบื้องต้นนะคะที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่าสวรายนี้เคยต้องคดีขัดขวางทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานค่ะในขณะที่ไปทำข่าวในพื้นที่บ้านเพเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และศาลเนี่ยก็รอลงอาญา สอง ปี แล้วก็เป็นการฝากขังนะคะที่เรือนจำระยอง หนึ่ง คืนค่ะในช่วงของสถานการณ์โควิดเพื่อเตรียมส่งฟ้องศาลนะคะวันนี้ก็รอติดตามกันดูนะคะว่ากกต.เนี่ยจะมีคำสั่งกันออกมาอย่างไรเกี่ยวกับเนี่ยนะคะสวกลุ่ม สิบแปด รายนี้ค่ะคุณผู้ฟัง